มาทุกคนภารกิจทำร้านรถของเราให้เจริญรุ่งเรืองวันนี้เบบี้กิต <laughs> เบบี้กิตน่ารักเชียวเราน่าจะต้องหาซื้อรถแพงๆเข้ามาในร้านของเราเพิ่มเติมก่อนเอ้ยอันนั้นลูกค้าคุณตำหนวดตาหนวดสวัสดีตาหนวดต้องการรถอะไร โอมลูกค้ามีงบอยู่ 30,000 ได้เลยเราเอาสักรถตำรวจ 26,000 เราเล็งไว้ก่อนเท่าที่ไล่ดูเนี่ยรถตาหนวดนี่ราคาใกล้เคียงที่สุดแล้วว่าแต่รถตาหนวดนี่แก เฮ้ยสีดำอยู่ข้างล่างแกแต่งซิ่งเหมือนกันนะเนี่ยเน้นโช้คสูงใช่ไหมแบบเวลาไปขับรถไล่โจรแล้วมันไม่อินนี่ใช่ไหมล่ะจะได้แบบไม่ตกหลุมตกบ่อดิผมรู้ เดี๋ยวเราหาทางไปก่อน ร้านของเรามันอ้อมด้านหลังได้ไหมเหมือนจะได้นะโอเคร้านของเราอ้อมด้านหลังตรงนี้ได้แหม่หน้าร้านมันน่าหันมาทางนี้นะ อันนี้รถตำรวจจริงเลยได้เหมือนรถแท็กซี่ได้เขียวขาว <laughs> ไม่ค่อยเบื่อรถตำรวจเลยตำรวจจ๋าพี่กิตมาแล้วเวลามีเรื่องมีอะไรก็ รบกวนอย่าจับพี่กิตเขาด้วยนะพี่กิตเขาเป็นคนดีอ่ะคนดีแบบดีจริงๆอ่ะขับรถยังถูกกฎหมายเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ยมาถึงแล้วครับจ่าอยู่ไหนเย้เลย เรียบร้อยรถตำรวจได้อยู่ 24,000ราคาใช้ได้อยู่นะตอนนี้มีตังอยู่ 300,000 เราควรจะเล็งไปที่รถราคาแพงๆใช่ไหม รถราคาแพงๆนี่ก็หลักล้านเลยนะถ้าอยากรวยไวๆแล้วน่าจะต้องแบบซื้อแบบพวก5 ล้าน7 ล้านอย่างเงี้ยลูกค้าคนนี้จนไม่เอาอัปเกรดร้านสักหน่อยอ่ะขาชั้น2แล้วเนาะไปชั้น2ชั้น2โอ้โหมืดเลย นี่ขอบันไดก่อนบันได มีชั้น2แล้วชั้น1ดูโล่งๆนะไหนไหนสปอนรถออกมาซิ เอารถดับเพลิงออกมาหน่อยนี่ไอ้ ไม่ได้จะขับเอามาจอดโชว์เฉยก็จะได้รู้ว่าเรารวยไอ้ลูกค้าคุณลูกค้าสุดที่รักของพี่เกตเราเตี้ยกว่าเขาบ้านเลยคุณลูกค้าช่วยซื้อรถแพงๆหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยฉันจะรับที่ 72,000 นะ 72,000 เหรองบดีนะงบดีแต่รถในร้านที่ผมมีนี่มีอยู่แค่ 60,000 62,000 ได้ไหม62,000 นี่น่าจะใกล้เคียงที่สุดละแม็กเอาแบบซี่ๆเลยซี่ๆแล้วก็สีน้ำเงินเข้มกับดำเนาะแล้วก็โช้คเป็นขั้น2โอเคเรียบร้อยรีบไปส่งเลยอย่าปล่อยให้ลูกค้ารอนานการที่ลูกค้ารอนานเขาจะเหงาหัวใจตรงนี้มันเป็นทะเลหรือเปล่าทะเล เราต้องหาทางข้ามก่อนเราต้องไปหาทางข้ามก่อนทางข้ามอยู่ตรงนี้ ไป ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยปีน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 นี่ไปส่งดาวอังคารมั้น่ะเห็นไหมโอ้โหขึ้นด้านบนเหรอเอาแล้วเราต้องอ้อมตรงนี้ทางขึ้นอยู่ตรงนี้โอ้ยนึกว่าไปส่งดาวอังคารแมปมันไม่โหลดไง <laughs> เฮ้ยมีขอบด้วยโอ้โหเกือบแล้วเกือบชนขอบแล้วไหมล่ะโอ้โหไม่เห็นไงแล้วพี่กิตเขามาแล้วอยู่เขาชั้นไหนวะน่ะชั้นดาวดึงส์หรือเปล่านะสูงเหลือเกินมาแล้วครับพี่กิตมาแล้ว ลูกค้าบ้านอยู่ไกลเหลือเกินนี่ค่าจะส่งต้อง 2-3 แสนแล้วนะอยู่ไกลขนาดนี้เนี่ยดูบ้านลูกค้าหลังใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยอยู่หลังใหญ่ขนาดนี้ต้องรวยมากๆเลยอ่ะเอ้ยเบรก ผ่านไหมไม่ผ่านเด้อโอเคได้แล้วผ่านเรียบร้อยได้ทั้งหมด 17,000มันถูกเหลือเกินเรา ด้านล่างนี่เราอัปเกรดหมดแล้วเนาะไม่มีปัญหาอะไรเหลือด้านบนแหละแล้วก็เอ้ยเฮ้ยลูกค้าสีทองลูกค้าสีทองลูกค้าสีทอง คุณลูกค้าคุณมหาเศรษฐีคุณสุดยอดโอ้โหคนรวย4 ล้าน4 ล้านทุกคนเอาแล้วเราเริ่มจะเห็นเงินแล้วลดราคา4 ล้านนะเราเล็งคันนี้ไว้ก่อน3.7 ล้านโอเคดูเหมือนว่า3.7 ล้านจะเป็นรถที่ดีที่สุดที่เรามีนะสีแดงแดงเข้ม dark red แล้วก็โอ้โหแม็กแบบซี่ละเอียดละเอียดหาก่อนหาก่อนใจเย็นนะคุณลูกค้าแม็กแบบซี่ละเอียดโช้คเตี้ยโอเคได้แล้วโอ้ ค่าส่ง 50,000เหรอได้เลยคุณลูกค้าคนนี้เราต้องรีบไปส่งอย่างว่องไว กระฉับกระเฉงไปคุณลูกค้าสีทองบ้านคุณอยู่ไหนผมพร้อมจะไปเสมอโอ้รถคุณลูกค้าเป็นรถแข่งโป๊กใส่แม็กแดงนะเท่มากเลยอ่ะดูเหมือนคุณลูกค้าจะอยู่นอกเมืองฝั่งกันโน้นเลยนะเราต้องไปฝั่งกันนี้ เฮ้ยเพิ่งเจอลูกค้าสีทองครั้งแรกเลยคนนี้น่าจะรวยมากๆนะนู่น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 เห็นแล้วอยู่ตรงนู้นเราค่อยๆลงต้องค่อยลงตรงนี้เป็นทางต่างระดับหุยเสียดายความเร็วเราทำมาน้อยไปโอ้ไม่ได้5 ดาวได้3 ดาวเอาไม่เป็นไร3 ดาวก็ยังได้ เหลืออีกเหลืออีกเอาเรียบร้อยได้ตังมาตึงๆ 42,000โอ้แม้จะขายรถแพงก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ค่าส่งดีนะค่าส่งมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แต่แบบว่า จะพูดยังไงดีคือต่อให้เราเนี่ยเราปล่อยรถถูกอย่างเงี้ยค่าส่งก็ไม่ได้ต่างค่าส่งมันก็แค่หลักแบบไม่กี่พันไงแต่ค่าส่งเมื่อกี้คือไม่ได้หลักหมื่นใช่ไหมแต่แบบถ้าเราได้5 ดาวเต็มอะเราน่าจะได้เป็นแสนนะโอ้แล้วเกิดเหตุไฟไหม้ด้วยแต่ว่าพี่กิตเขาไปดับเพลิงให้ไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้พี่กิตเป็น คนขนส่งรถอยู่ เหมือนลูกค้าจะอยู่ด้านล่างนะ เหมือนลูกค้าจะอยู่ด้านล่างนะครับผม เราขึ้นเขามาทำไมก่อนจริงๆด้วยลูกค้าอยู่ด้านล่างตรงนู้น ลงยังไงถ้าเราขับลงไปตรงนี้ รถลูกค้าน่าจะพังอ่ะ <laughs> เราน่าจะโดนประจานว่าเป็นร้านที่ทำลายรถลูกค้าแวะดับไฟได้ไหมไม่ได้นะถ้าโดดลงจากรถก็คือภารกิจนี้แพ้ทันที รอบนี้พี่กิตขับอ้อมโลกมากเลยอ่ะเป็นการพลาดอย่างร้ายแรงนะเพราะงั้นน้องๆที่ สนใจอยากทำอาชีพเป็นขนส่งนี่ต้องสำรวจเส้นทางให้ดีก่อนที่คุณจะออกเดินทางนะตัดตรงนี้เลี้ยวตัดตรงนี้ไอ้ ได้อยู่เหลือดาวเดียวแล้วมั้งพี่กิตว่าว้าวตกใจ กิตเตอร์ยอดขนส่งมาบริการแล้วครับคุณทหารรอก่อนมาแล้ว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 มาดิส่งให้ไปดีๆเฮ้ยเดี๋ยวประชุมแต่โพเดียมเลยนี่ว่าอะไรพี่กิตเบบี้เขาเลยครับพี่กิตเบบี้เขาทำงานอยู่ครับเราน่าจะต้องแต่งเสริมเติมแต่งชั้น2สักหน่อยนิดอันนี้มันเพิ่มแพลตฟอร์มได้อีกเอาแพลตฟอร์มก่อนแพลตฟอร์ม2อันแล้วก็กำแพงตรงนี้แพลตฟอร์มอีกอันหนึ่งแล้วเราใส่รถไปก่อนละกันเพราะว่าเรายังไม่มีตังค์อัปเกรดตอนนี้นะเราต้องการเก็บตังค์เอาไว้เดี๋ยวเรามีตังค์ต้องไว้ทำอีกหลายอย่างมากเลยเดี๋ยวกำแพงนี่เราน่าจะอัพเต็มได้เลยมั้งมีอยู่ตั้ง 200,000 กว่า ไม่น่าจะเต็มดูจากอะไรแต่ละอย่างที่ให้เราซื้อแล้วเป็นแสนทั้งนั้นเลยอะเฮ้ยด้านล่างทำไมมีอัปเกรดด้านล่างด้วยมีกำแพงด้านล่างด้วยเหรอโอ้เป็นกำแพงตรงนี้ เฮ้ยเราซื้อมาซื้อ Mercedes Ambulance เหรอจัดดิเป็นรถ ambulance เหรอ speed ช้านะแต่ว่าน่าจะไว้ช่วยคนป่วยใช่ไหมเดี๋ยวค่อยซื้อขออัปเกรดร้านก่อนอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด มีประตูเปิดปิดด้วยว้าวมันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้แล้วก็ เราสามารถขับรถไปดับเพลิงได้ด้วยนี่จะอ้าวออกมาได้เปิดเปิดเปิด พนักงานดับเพลิงมาแล้วฮะโอ้ยโอ้ยไอ้มนุษย์หลบไปเขามาจอดรถขวางหน้าร้านฉันด้วยโอ้โห เราต้องรีบไปดับเพลิงเดี๋ยวนี้ ก่อนจะไปดับเพลิงนี่ดับไฟในใจตัวเองก่อนได้ไหมรู้สึกใจร้อนเหลือเกินตอนนี้เราต้องเปิดหวอด้วยขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อยไฟไหม้อยู่ช่วงไหนของเมืองเอ่ยเหมือนจะเป็นด้านซ้ายตรงนี้อ๋อมาถูกที่แล้วมาถูกที่แล้วโอ้เครื่องบินตกเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราต้องถอยไปใกล้ถอยไปใกล้ก่อนแล้วก็หยิบสายไฟหยิบสายไฟมาพ่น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 เร็วดับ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 เราต้องรีบดับต้องรีบดับเอ้าสายตึงสายตึง สายตึง สายตึงสายตึงสายตึงดับเร็วดับเร็วดับเร็ว ไม่ดับเลยนี่ดับหน่อยดับไปพิกิตเขาหน่อยดับเดี๋ยวนี้เจ้าไฟอ้าวโอมาไม่มาถึงตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราเอาถังช่วยถังช่วย คือถังก็ดับช้ามากเลยอะดับหน่อยดับหน่อยเหลือก้อนติดเดียวกว่าจะดับโอ้โหดับหน่อยโอ้ดับแล้วกว่าจะดับหมด 5,000 ไม่คุ้มเอาซะเลยไม่ดับมาแล้วฟงไฟเราไปขับรถเล่นกันดีกว่ารอบที่แล้วพี่กิตเขานำฝีมือไว้สุดยอดมากรอบนี้ฝีมือเขาจะตกลงไหมไม่น่าตกหรอกขับเก่งขนาดนี้อ๋อเบรกนิดเบรกนิดเอ้ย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 ตกตกตกฝีมือตกอยู่ <laughs> แต่เขาขับดีนะทำเล่นไปทุกคนตรงนี้ป่าเฮ้ยต้องขึ้นตรงนี้ลืมมันต้องมีลืมกันบ้างยังไงความสุดยอดนะพี่กิตยังสุดยอดอยู่เสมอราชาแห่งทะเลทรายมาขายรถก็ทำได้ดีเหมือนกัน มันงานเราเคยทำเวลาไว้ดีที่สุดกี่วินาทีนะลืมไปละอันนี้ลืมจริงแต่ว่ารอบนี้ต้องดีกว่ารอบก่อนๆแน่นอนพี่มั่นใจแบบนั้นขึ้นไต่ขอบนี่ไต่แบบวงในโอ้โหเป็นไงขับโคตรเก่งอะครับโอ้โห โอ้โหเป็นไงอะครับโคตรเก่งเฮ้ยเวลาไม่ดีนะรอบที่แล้วเหมือนจะ58วิเปล่าเฮ้ยแต่แข่งแค่รอบเดียวได้ตั้ง 13,000 แข่งรถนี่ได้ตังไวกว่าที่เราไปนั่งส่งรถแต่ละคันนี่มั้งเนี่ยโอ้ โหวต3ไปเลยนี่3รอบไปเลยมารถข้างๆเรานี่ก็เหมือนจะแรงเฮ้ยนี่ทางใหม่ทางนี้เรายังไม่เคยมาโอ้เดี๋ยวเราต้องรู้ทิศทางก่อนปึ๊บมันไม่ต้องเร็วมากไม่ต้องเร็วมากไม่ต้องเร็วมากรอบแรกเร็วมากไม่ดีเรายังไม่รู้ทางออกซ้ายตรงนี้ออกซ้ายเฮ้ยลงน้ำโอ้โหรถมันเป็นแรลลี่โอ้โหแล้วเอารถซุปเปอร์คาร์มาขับแรลลี่ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์ด้วย hypercar เอามาขับแรลลี่กันโอ้โห มันใช่ไหมมันใช่ไหมยังดีนะยังขับได้ ปั๊บนี่ออกทางนี้โอ้โหทางงงๆนิดนึงทางงงๆนิดนึง ออกขวาเฮ้ยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เขาตามมาอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ชนแล้วชนอีกชนอีกชนแล้วรอบหนึ่งยังรอบหนึ่งยังรอบสองแล้วรอบสองโอเค โอเคพอจะจำทางได้แล้วออกซ้ายตรงนี้ไปนี้รอบสองแล้วเราเฮ้ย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 เขาบี้ตูดโอ้โห แล้วเขาบี้แล้วเขาบี้ปั๊บอุ้ยอุ้ยโดนแซงมั้งน่ะอุ้ยเกือบแซงเกือบแซงเกือบโดนแซงนิดเดียวโอ้โหเขาตีคู่มาเลยทุกคนลดความแรงไม่ได้ต่างกันมากนะ บอกเลยเราต้องแตะเบรกบ้างแตะเบรกแตะเบรกเฮ้ยแตะเบรกไอ้โอ้โหติดต้นไม้อีกแย่แล้วแย่แล้วเราต้องโอ้โหรักษาระดับความเร็วไว้ให้ได้มารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายต้องทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้คุณจะเป็นผู้ชนะตอนนี้เรายังนำหน้าเขาอยู่นะแม้เขาจะเบียดมาบ้างแล้วแต่ก็โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ จะช้าอย่างเดียวเลยพลาดไม่ได้เลยนะพลาดนิดเดียวนี่คือเตรียมแพ้ได้เลยขึ้นบนแล้วอันนี้จำได้จำไม่ผิดต้องเลี้ยวขวาใช่ใช่ใช่ออกนิ้วก่อนออกด้านนี้เบาแล้วก็อันนี้นี่โค้งหนึ่งป๊าบนี่โอ้โหสวยรอบนี้สวยรอบนี้สวยแต่เบรกนิดนึงแล้วก็สวยๆเข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยว้าวนิดเดียวใส่เขาจะสะดุดเหมือนเรานะเฮ้ยมีคนขับฮอมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้ฮอ ได้18,000เองเหรอขับทั้ง3รอบ เลยอยากได้ฮอบ้างจังเราน่าจะต้องอัปเกรดพวกชั้น2ให้เต็มก่อนไหมอ่ะมี gym room ด้วยเหรอ coffee room อันนี้พวกนี้มันถูกๆอ่ะอัปเกรดไปเลยพวกนี้ไม่ได้แพงนะถูกอยู่อันนี้มีสปาด้วยโอ้โห นี่อยู่หรูเกินไปปะเนี่ยแต่ละมือแต่ละเว้นมาอัปเกรดห้องนี้อีกหรูนะเฮ้ยห้องจิมสวยเนี่ยแล้วก็ห้องนี้ห้องอะไรนะอ๋อห้องครัวห้องครัว เรียบร้อยตรงนี้โอเคหมดแล้วเหลือสร้างกำแพงต่อแถวนี้น่าจะเกือบครบแล้วนะอันนี้พี่ก็ว่าน่าจะเกือบเต็มแล้วนะเนี่ยเหลือด้านล่างใช่ไหมนี่กำแพงอีกข้างนึงโอ้โหมีชั้น3อีกเหรอมีชั้น3แล้วก็มีตรงนี้อีกหลังคาเหรอ100,000อ่ะจัดไปไฟอีก30,000โอ้โห โอเคตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นสถานีดับเพลิงที่สมบูรณ์แล้วนะเหลือแค่ต้องรอลูกค้าตัวแพงๆมาเฮ้ยอันนี้ชั้น3อีก200,000แล้วก็ อันนี้คืออะไรเคสคืออะไรอ๋อบันได ห้องอาบน้ำมีชั้น3ขึ้นไปอีกเหรอโอ้ my god โอ้ my god มาก เราขโมยฮอได้ไหม <laughs> ไป ขอขโมยฮอหน่อยเฮ้ยกดผิด <laughs> ฮอตก <laughs> เดี๋ยว พี่เบบี้กิจกำลังมาน้องชายเบบี้กิจกำลังมา ขึ้นยังไงให้มันขึ้นสูงๆขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้โอเค โอ้ทิวทัศน์จากเฮลิคอปเตอร์นี่แบบสุดยอดไปเลยทุกคนว้าวโอ้เป็นทิวทัศน์ที่ดีนะแต่ว่าฮอก็ควรจะจอดในที่จอดฮอใช่ไหม ลงยังไงก่อนเฮลิคอปเตอร์นี่ลงยังไงมันลงจอดยังไง <laughs> ขับยังไงขับไม่เป็น พี่คงจะต้องขอ ทิ้งเจ้าของฮอไว้ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ กฎหมายการขับขี่พี่ ไม่เห็นหัวพี่ยังไม่พ้นเลยที่พี่เป็นโคนันไหมเนี่ยคิดถึงโคนันตอนขับฮอ <laughs> โอ้เท่นะขับฮอถอยหลังได้ด้วย <laughs> เฮ้ยเท่อะชอบอันนี้ชอบลาก่อนน้องชายหอมองโลกโอ้โหมีระเบิดด้วยอะอย่างแจ๋วตรงชั้น2อ๋อนี่อัปเกรดไฟอีกอันหนึ่งโอเคมีไฟและสว่างแล้วอันนี้สว่างแล้วใช้ได้ใช้ได้ทีนี้ก็ต้องเก็บตังค์เหลือชั้น3แล้วใช่ไหมลูกค้ามามั้งยังอะลูกค้าจ้า ลูกค้ามาแล้วเหรอพี่กิตก็มาแล้วเหมือนกันน่ะคุณลูกค้า รถโอ้โหละ20,000เองเหรอ ลูกค้าซื้อแบบรถแพงๆได้ไหมแบบพี่กิตเขาอยากขายมากเลยอ่ะไปเอาลูกค้าไม่เอาเหรอเมื่อกี้เลือกถูกแล้วนะเอาไม่ได้เฉยลูกค้าคนนี้เนี่ย น่าจะเลือกแบบ17,000เหรอเฮ้ยราคาพอๆกับคันเมื่อกี้เลยเราจะดูถูกแต่เสื้อผ้าภายนอกไม่ได้แล้วนะไปลูกค้า ก็กดถูกนะทำไมคุณลูกค้าถึงไม่เอาเนี่ยไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวเราต้องไปส่งรถแถวย่านเริงลมนะเราอาจจะต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อไปส่งรถนะไม่งั้นเราอาจจะสืบหาข้อมูลไม่ได้เดี๋ยวแปลกๆแปลกๆไม่ใช่ละอันนั้นการ์ตูนละการ์ตูนละ จริงๆถ้าเราไม่เลือกงานเราจะไม่ยากจนนะทุกคนถ้าเราขยันมากพอเราจะไม่ยากจนมาส่งแล้วครับช่วยรับรถนะครับเร็วๆครับรถไหลครับโอ้ยรถมันไหลอะรถมันไหลอะดูดิโอเคส่งได้แล้วโอ้โหรถไหลกว่าจะกดส่งได้เว้ยได้20,000อยู่นะ ราคาดีพี่ว่ารอบนี้เราควรจะเก็บตังค์ซื้อรถแบบจริงจังมากขึ้นหรือเปล่า 20,000 อีกแล้วเอาไปเลยเจ้าเขียวหวานเขียวหวานที่แบบสีเขียวด้วยดีมากไปเอาน้องเขียวหวานไปส่งกันรถโรงเรียนใครเขาอีกเนี่ยโอ้ยบาเบียดพี่ ใจร้ายเหลือเกินเดี๋ยวรอพี่กิตเขารวยก่อนเขาจะมาช่วยงานบุญวันนี้ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมไปปีขอให้รวยขอให้รวยไม่มันนะมันน่าจะเป็นเพลงนะเอาไปข้ามแยกก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกก่อนแหมช่วงนี้น้องเขียวหวานขายดีนะเฮ้ยอย่าชนโอ้โห หวาดเสียวเสียวตับเสียวไตเสียวไส้เสียวพุง อ้วมาเลี้ยวอูมาเลี้ยว มาส่งเลี้ยวคุงลูกค้า ขอติ๊บหนักๆขอติ๊บหนักๆวับงดงามไหมได้ 18,000น่าจะพออยู่นะเราเหลืออัปเกรดอะไรบ้างอะชั้น2อะชั้น2หมดแล้วมั้งอันนี้คือลิฟต์เหรอลิฟต์จำเป็นต้องมีใช่ไหมลิฟต์เนี่ยเดี๋ยวไปดูที่ชั้น2ก่อนชั้น2ต้องมีลิฟต์ด้วยไหมไม่ต้องมันขึ้นมาเลยนะแล้วชั้น3อะชั้น3ก็ไม่ต้องเอาหลังคาก่อน 90,000 แค่เนี้ยแค่ไอ้ติดช่วยด้วยช่วยด้วยพี่กิตพี่ ช่วยพี่เบบี้กิตด้วยได้ไหมเฮ้ยออกไม่ได้ ถึงขั้นต้อง reset ตัวกันเลยน่าสงสารเขาจริงๆไหนนี่น้อง FC ใช่ไหมน้องอยากให้พี่ขับคันนี้ใช่ไหมได้เลยมาขึ้นมาเลยน้องชายเดี๋ยวพี่พาแว้นไปเปล่าไปเปล่าดีมากเดี๋ยวนี้พี่จะพาทัวร์เมืองเองอันดับแรกที่นี่คือกิตเตอร์ซิตี้ <laughs> ไม่น่าใช่นะณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่คุณจะได้พักผ่อนหย่อนใจ หย่อนกาย วางเรื่องทุกข์ทิ้งไว้ และเก็บเรื่องหนักหนากว่าเดิมกลับไป เอาละตรงนี้คือหมู่บ้านของสปอนบ๊อบนะมันคือ Mrs. Puff's Boss School เอาละส่วนตรงนี้เป็นใต้สะพานนะเป็นบ้านของพี่เองพี่นอนใต้สะพานทุกวันเลยอ่ะส่วนตรงนี้เป็นเมืองมหาสนุกใครที่อยากสนุกก็มาเมืองนี้ได้แต่ มามันก็ไม่สนุกหรอกไม่ต้องมาหรอกส่วนทางด้านนี้เป็นขึ้นรถเปล่าน้องน้องขึ้นรถเปล่าขึ้นรถเปล่าขึ้นรถเปล่าเอ้ยไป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 เร็วขึ้นรถเร็วเอ้ยไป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 เดี๋ยวพาทัวร์เมืองพาทัวร์เมืองอันนี้เป็นส่วนของอุตสาหกรรมนะส่วนนี้ช่างมันเรายังไม่ถึงวัยที่ต้องทำงานทุกคนยังเป็นนักเรียนอยู่ก็ตั้งใจเรียนไปก่อนเดี๋ยวถึงวัยทำงานค่อยทำไม่ต้องรีบร้อนชีวิตมันก็เท่านี้ ส่วนตรงนี้เป็นด้านนอกนะตรงเป็นส่วนของ อะไรพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันช่างมันเถอะส่วนตรงนี้เป็นทางตันนะทุกคนก็ไม่ต้องขับรถตามมากันเฮ้ยเป็นไงไอ้โดดมีคนโดดเรียนไอ้รถชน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 เกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดเหตุเพลิงไหม้ตอนนี้ รายงานสถานการณ์จากเหตุการณ์สด คุณดับอยู่หรือเปล่าเหมือนคุณไม่ได้ดับอยู่นะไปได้เวลาเดินทางกันต่อเรือจะเอาเหรอเรือจะเอาเหรอหุยเรือกับรถนักเรียนอ๋อเขาเก็บหมวกเขาทำภารกิจเก็บหมวกอยู่นั่นเองไปตรงส่วนนี้เป็นส่วนของเนินเขานะเป็นสุสานเก่าใครที่อยากเจอผีก็มานอนเล่นแถวนี้ได้ไอ้คันหลังจะเอาคันหลังจะเอาไม่จะเอาขวางทางดีขวางทางดี บัดดีบัดดีปัดซ้ายปัดขวาดิพี่กิตเขาถนัดบอกเลยบิ น บินไม่ไปหรอก <laughs> นี่ไงเขาฉลาด แล้วพี่กิตเขาฉลาด <laughs> แล้วขาก็ยังสั้นเลยว่าเขาจะวิ่งถึงบ้านอะ วิ่งไปด้วยความเร็วแสง นี่วิ่งแล้วใช่ไหมลูกค้า คุณวิศวกร สวัสดีครับคุณวิศวกรซื้อรถราคาประมาณกี่บาทนะครับ22,000เหรอเบื่อจริงๆเลยพวกลูกค้าจนๆเนี่ย เมื่อไหร่เราจะเจอลูกค้ารวยๆนะมาคนเดียวแล้วก็ไม่มาให้เห็นหน้าเห็นตากันอีกเลยอ่ะคุณลูกค้ารวยๆแวะมาบ้างก็ได้นะนั่นรถ FC อีกแล้วสินะ เป็นรถที่ดี รถดีมากๆแต่ว่าพอดีผมต้องไปทำงานก่อนนะครับผมขออนุญาตไปส่งรถสักครู่หนึ่งนะครับเอาละครับมัสแตงสีเหลืองเฮ้ยเราสามารถเหาะข้ามนี่ได้ปะทุกคนว่ารถพังไหมพังไหมพังไหมไม่ รถไม่มีแรงจะไปของงัดสุดแรงไปถึงไปให้ได้ลูกรถยอของโม หนูเหมือนจะไปไม่รอดนะอ่ะเอาเป็นว่าเรายอมแพ้กับเนินนี้แล้วกันเราใช้เส้นทางปกติแล้วกันนะเฮ้ยมีคนปั่นไอ้มอเตอร์ไซค์เหรอเฮ้ยมอเตอร์ไซค์เท่ว้าวแต่ยังไม่ได้ซื้อเลยอะมอเตอร์ไซค์อะนี่เก็บตังค์ขยายร้านอย่างเดียวเลยอะหรือว่าจริงๆแล้วพี่ควรจะเก็บตังค์ซื้อรถให้มันได้แบบรถแพงๆอะไรอย่างงี้เยอะๆก่อนหรือเปล่าไอ้โอ๊ยขับชนขอบโอ้โห mission fail คนเรามันมีผิดพลาดกันได้เราต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองโอ้โหเสียววูบเลยเพราะว่าพี่ได้เปิดระบบให้เขาขับรถชนได้ถ้าคันไหนมันเปิดให้ขับรถชนมันก็จะมาชนพี่กิตเหมือนกันไงโอ้คันนี้ไม่ไกลนะแต่เราขับมาช้าไปหน่อยอ้ายรถไหลรถไหลรถไหล รถขนรถพี่ไม่ใช่รถไหลรถไหลรถขนรถพี่รถไหล รถลักเล็กรถสไลด์พี่ ปวดหัวกับตัวเองเหลือเกิน มีอีก160,000แล้วชั้น3นี่รู้สึกจะมีโอ้โหมีแพลตฟอร์มอีกอันนึงเหรอพี่ว่าน่าจะต้องเอารถแพงๆมาบ้างแหละจริงๆนะกำแพงมีแพลตฟอร์มอีกโอ้โห ตรงนี้กำแพงมีรูประตูมีตาอ้ายตกโอ้โห ดีนะมันไม่มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นในเกมนี้เฮ้ยคันนี้เราลองขับเล่นบ้างยังคันสีเหลืองนี่เหมือนจะยังนะเป็น Hyper Lux Dayton คัส3เหมือนกันเป็น Dayton เหมือนกันทั้งสองคันเลยแต่เป็น Dayton SS กับ Dayton ธรรมดาคุณลูกค้า ทหารอีกแล้วเหรอทหารงบน้อยอะเบียร์น้อยหอยน้อย นี่รถเหรอนี่รถเหรอน้องชายนี่ไม่ รถอะไรวะเนี่ยลองคันนี้ไหมครับจัดมาเลยน้อง ไปได้กี่คนนะเนี่ยเหมือนจะไปได้คนเดียวนะเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้โหเห็นเมื่อกี้เปล่าโอ้ดูในตาโอ้โห โบ ว้าวโอ้ดูไฟดูไฟโอ้โห โอ้โหบินไปเลยน้องรักโอ้โห ไปแล้วพี่กิตเขาไปแล้วลงน้ำไปแล้วเอารถกลับก่อนเฮ้ยอย่างเท่เบบี้กิตเป็นไงสุดยอดป่ะแต่ขับในน้ำนี่แบบ <laughs> ไม่มีความเร็วเลยโอ้แต่รถมันแรงอยู่นะแรงเร็วทะลุนรกเลยโอ้โหดูแต่คุมที่ทางยากอะแบบหน้ามันยาวจัดอะดิฟโอ้โหโคตรมันโอ้โคตรมันโอ้มันคันนี้มันคันนี้มันมากน้องชายโอ้ลูกค้าสีทองลูกค้าสีทองสวัสดีครับผมรอบนี้ผมจะจัดส่งให้แบบ the best of the best เลยอะรถที่ราคาดีที่สุดมันเท่าไหร่นะใกล้ๆ4ล้านอะใกล้ๆ4ล้าน900,000 10ล้าน 1.5 ล้านทำไมรอบนี้มันมีแค่3ล้านเองอะ3ล้านก็3ล้านคุณลูกค้าว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับมารอบนี้ต้องตั้งใจขับนิดนึงต้องไปให้เร็วไปให้ไวถ้าไปได้จะได้ตังค์เยอะๆออกด้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเลี้ยวขึ้นสะพานเลยมันน่าจะไวกว่าออกด้านนู้นมันอ้อม ลูกค้าอยู่ใสอยู่ไกลหรือเปล่าลูกค้าสีทองสั่งมาเป็นรถสปอร์ตสีขาวนะไหนลูกค้าอยู่ไหน ลูกค้าอยู่ตรงอุตสาหกรรมเหรอ ได้เลยโอ้ยอยู่ตรงไหนพี่กิตก็บ่ยั่นนี่พี่กิตนัก drift ขั้นเทพแห่งหุบเขาอากินะสุดยอดชาย มาแล้วเบรกเบรกเยียดเลยเบรกเยียดเลยไอ้จอดสนิทเป็นไงลูกค้ารอบนี้ให้มาทั้งหมด 16,000 ให้ถูกเหลือเกินเฮ้ยเครื่องบินนะเครื่องบินเล็กนะ เป็นเครื่องบินอ้าวพี่กิตให้ <laughs> ต้นไม้กินคนต้นไม้กินคนใครเคยเล่นกับเพื่อนบ้างต้นไม้กินคน <laughs> มี200,000แล้วเดี๋ยววิ่งขึ้นไปอัปเกรดด้านบนก่อนบ้านก็สูงคนก็เตี้ยเหลือเกินอันนี้แพลตฟอร์ม200,000แล้วอยากได้กำแพงก่อนอะรู้สึกไม่ปลอดภัยกับเด็กอะเดี๋ยวแบบเดินตกอะไรอย่างงี้เรายิ่งตัวเล็กตัวน้อยกันอยู่โอเคทางนี้เอ้ยมันทะลุได้ไงเนี่ย ตรงนี้คือพื้นที่แอบส่องการทำงานของพนักงานตอนนี้มีการประชุมความลับระดับชาติคือจะทำยังไงให้ map ทะเลทรายอัปเดตอ๋อ สปอยเล็กๆ map ทะเลทรายจะอัปเดตเขาบอกว่าภายในอาทิตย์หน้านี้นะไม่รู้วันไหนเหมือนกันเขาบอกเรามาแค่นั้นเลยสิ่งที่จะอัปเดตเพิ่มเข้ามาก็ไม่รู้ขอดูสปอนบ๊อบก่อนโอ้ได้ไหมสุดยอดไปเลยอ่ะโอ้พี่ชอบดูสปอนบ๊อบมากเลยนะรู้ไหมสปอนบ๊อบสแควร์แพนสปอนบ๊อบสแควร์แพนเฮ้แพทริกวันนี้เราไปหาเล่นอะไรแผลงๆกันไหมโอ้ มีฮออยู่หน้าบ้านด้วยล่ะแพทริกเครื่องบิน2ที่นั่งเหรอ ไปไหมไปไหมน้องโว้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 ขับเคลื่อนยังไงก่อนเราต้องตั้งลำในการบินป่ะวันบินยังไงอะเฮ้ยบินไม่ได้อะ <laughs> ขับไม่เป็น เฮ้ยทหาร พิกิตมาแล้วจะมาไม่ทันเท่าที่เห็นนะครับก็เหมือนว่า map ทะเลทรายเนี่ยจะทำการเอาเฮลิคอปเตอร์เข้ามาให้เราทำ quest และสามารถซื้อได้สายฟรีก็สามารถสะสมซื้อได้ด้วยแล้วต้องไปลุ้นอีกทีนึงว่าจะมาตอนไหนนะทุกคนพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมาวันไหนนะ ไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะมาวันไหนมาปุ๊บเราจะอัปเดตให้ปั๊บเลย ว่าแต่คุณวิศวกรนี่ไอ้มอไซค์ มอไซค์มอไซค์ไม่ได้โอ้คันนี้ไม่ได้จริงอู้รถในฝันรถในฝันน้องๆรู้เปล่ารถในฝันพี่เลยคันนี้อ่ะ S พันน่ะ BMW S พันอู้หลามน้อย ตัวพี่เล็กไปไหมเหมือนตัว <laughs> เหมือนจะไปได้คนเดียว มาเลยน้อง รักษาสมดุลไว้เป็นไงโอ้ยคันนี้อย่างเท่โอ้โห ยังหมอบอย่างเท่โอ้ยคันนี้ยอมไม่ได้เลย S พันโอ้โห โอ้โหรถในฝันพี่เลยคันนี้ เมื่อก่อนขับอยู่แค่150 ซีซี พันมันต้องยังไง โอ้ยกล้อได้ไหมเนี่ย โอ้โหโคตรเฟี้ยวไอ้ไรเดอร์กิจ คันนี้เท่าไหร่เนี่ยซื้อเลยเดี๋ยวซื้อเลยคันนี้กี่ล้านคันนี้กี่ล้านโอ้ยมันอันนี้มันจริงมันจริง ว้าวโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวมอไซค์มันขับถอยหลังได้ด้วยเหรอ <laughs> อันนี้ยังฮามอไซค์ขับถอยหลังได้โอ้ยอย่างเท่เลยดูท่าแล้วเราจะต้องตั้งใจทำงานเป้าหมายแรกของเราต้องไปซื้อ S พันคันนี้มาไว้ขับเล่นด้วยของตัวเองก่อนเฮ้ยอันนี้อยู่บนเขาเหรอ บนเขาใช่ไหมเดี๋ยวบนเขาเราต้องออกฉีกๆแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นตรงด้านริมโอเค โอ้ยรถส่งของเราแบบขับช้ามากเลยแทบไม่มีแรงขับเลยอ่ะแหมไปขับรถซิ่งๆไงขับซะเคยตัวอีกแล้วอย่าเอารถแรงๆไหมพี่ลองเยอะเดี๋ยวมันจะติดใจอ่ะติดใจแล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะมือไม้มันสั่นมันอยากขับอีกโอ้ยลูกค้าอย่ากดดันผมขับอยู่ผมรีบอยู่ เห็นไหมเนี่ยขับจน มืออีกแล้วเนี่ยคุณลูกค้าไม่มีความเห็นอกเห็นใจบ้างเลยอ่ะผมทำงานคนเดียวนะผมไม่มีลูกน้องอ่ะผมจ้างลูกน้องก็ไม่ได้อ่ะเงินสำรองในคลังก็ไม่มีมาแล้วคุณวิศวกรอ้าวเอ้ยจอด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 ก่อนจอดก่อนเอ้ยเลยเหนื่อยใจกับการส่งรถจังเลยเราน่าจะจ้างลูกน้องได้นะนี่รถอะไรอ่ะโอ้ยขยันมีรถจังเลยคนนี้รถเยอะจังเลยอีจ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็มี รอก่อนรอก่อน ว่าแต่แมงกะไซคันเมื่อกี้มันต้องเติมตังค์ไหมเฮ้ยคาวาซากิอันนี้นินจาเหรอไนโตรนี่น่าจะนินจานะน่าจะนินจาพันแต่อยากได้เจ้าหลามน้อย S พันมากกว่าไม่มี ไม่มีขายเจ้าหรือมันมีแต่พี่หาไม่เจอ200,000และน่าจะอัปเกรดตรงนี้ได้อีกกำแพงนี้ใช่ไหม มีกำแพงสักทีจะได้เดินไม่ทะลุโอเคปลอดภัยแล้วทีนี้เหลือหลังคาตรงนู้น200,000เอาไว้ก่อนไอ้200,000แพงไปเฟอร์นิเจอร์ เหลือหลังคาสินะหลังคา100,000โอ้ยจะแพงไปไหนในแต่ละอย่างโอ้ยปลดล็อกรถอีกแล้วเหรอไฟหรือว่าเราต้องปลดล็อกก่อนหรือเปล่าไอ้รถ S พันคันเมื่อกี้เฮ้บ ตัวเตี้ยขึ้นไม่ได้ โอ้ดีตอนนี้มีกำแพงอีกอันหนึ่งโอ้น่าจะต้องเก็บตังค์กันอีกพักหนึ่งเลยทุกคนอ่ะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วนายต้องไปทำงานเก็บตังค์ก่อนวิอยากได้มากเลย S พันน่ะเฮ้ยลูกค้าสีทอ งเฮ้ยลูกค้าลูกค้า ลูกค้าทิ้งเอาละวันนี้เบบี้กิตก็ขอกราบลามิตรรักแฟนเกมทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ้าไว้เจอกันใหม่ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากกดด้วยนะจ้าไปแล้วนะจ้าทุกคนสวัสดีนะครับ